สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคมนะครับ 2568 แล้ว พามาที่บ้านนาฝายนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายนำกัน บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นอึมครึมอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกกันชัยภูมิ เดี๋ยวเบิ่งราคางัวนำกันครับ เดี๋ยวพอพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยขนองกับห้อยดุลนะครับสารวัตรดุล ได้มาแม่ลูกลูกเป็นบักหลาน้อย ลูกนี่สะอาดสะอ้านดีได้เลยครับนะ
วันนี้เขาทุกภาคไปสององค์บ่แม่นไป
ห้อยขนองห้อยขนอง
ครับ
ลูกเขานี่พ่อจังไดครับนะ
พ่อบ้านครับพ่อบ้านครับพ่ออยู่บ้านอันโคกนี่นะครับพ่อมันครับ
แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วพ่อที่เขาทาเนาะ
ครับพ่อพื้นบ้านโอ้แต่ให้ลูกดีสุดตัวครับพ่อครับ
เนื้อหนังอุยุทำลูกยี่ห้อเลยห้อยขนองแม่เขาได้เห็นไหนจากโตแล้ว
ครับครับครับ ลูกอัน ถามลูกซี่ค่าท้องเลยครับ
ตอนนี้ท้องเลย
ครับท้องครับว่าท้องครับ
โอ้ผสมแล้ววะเตี้ย
ครับ
135 พอได้อยู่ห้อยขนองเปิดเท่าไหร่
ครับ ครับ เปิดไว้20,000ครับ
20,000 กับ 1,000
บอเป็นที่เปิดครับที่เอา20,000ครับเปิดครับ
เอาหมองที่เอาเตี้ย
ครับเปิดหลายวันหมดละ
โอ้อ้อมหมองที่เอา
ครับ
คันไปคันทรงรอแอมได้อยู่คันไก่เนี่ยก็เติมน้ำมันให้เรา
ครับพ่อแม่ได้9 โล 10 โลส่งได้อยู่ครับ
เอาเบอร์โทรมาครับมา
0935512631ครับ
ไปขนองด้วยครับ
ครับครับครับ
มันมานะขนองเด้อ
ครับครับ
21,000ลูกซ้ายเรางามอยู่ครับนะ
ครับ ครับ
ห้องสอง
คุณลูกยากเลย
มื้อนี้ห้อยส้มได้
ค่ะ
งัวมาหลายดอกมื้อนี้แหมเป็นงัวออกบ้านๆสมมีผัวตินะ
ค่ะ หัวครัวเดียว หัวคอกเดียวกันครัวเดียวกัน อันนี้คือแม่หลักมันนะอันนี้แม่หลัก
โอ้อีลานะอีลานะ
จ้านี่คือแม่หลัก อันนี้ลูกตัวแรกของมัน
เออ
อันนี้ลูกตัวที่สองของมันนางนี่ได้หลานแล้วคือตัวนี้
โอ้มีฮอดลูกฮอดหลานเลนเด้เลนได้ฮอดยังเลนนะ
นี่ เรียนลูกตัวนี้อีเนี่ยลูกตัวนี้หัวลูกแรก
เออ
แม่ทับได้7 เดือนแล้ว
เออ
นี่แม่หลักเนี่ยได้7 เดือนแล้ว
โอ้แล้วยังมีลูกอีกอยู่บ่ได้แม่ใหญ่นะ
แม่ค่ะมาได้7 เดือนแล้ว
โอ้
นางนี่ทับ
ตัวที่สองเด้ตัวสองเด้ท้องหยัง
ตัวสองนี่เนี่ยลูกมันตัวนี้ค่ะยังบ่ท้องค่ะ
ตอนนี้ยังบ่ขึ้นมันบ่
จ้ายังบ่ทันได้ขึ้นไอ้ตัวนี้ทับได้4
แล้ว
เดือนละ
อ๋อแสดงว่าสามตัวนี้ท้องสอง
จ้า
แล้วตัวน้อยจะหันผูหรือแม่ใช่ไหม
ตัวแม่ค่ะตัวแม่
อ๋อแสดงว่าสี่สาว
ค่ะสี่สาว ยกลำนี่
ที่นี่ ยกเบิดด้วยครับอ่ะ
ยกลำนี่ว่าไว้32ต้น
32เอา4หาร32ก็จากตัวเท่าไหร่
<laughs> บ่รู้
พี่น้องลองหารดูตัวเลข
ตกเลขตกเลข เนี่ยละ
อีหล่าแม่คนนี้ที่เป็นสไตล์ไทยเนาะ
ค่ะ
เป็นไทย
นี่ละลูกหมอหาหมอให้ลูกดีสุด
เอาแล้วทรงลูกดีด้วยเนาะ
ค่ะส่งลูกดี
ลูกนี่ก็จะเริ่มมี มันผสมเนี่ย
มีอีกตัวนึงได้ลูกตัวผู้เขาบ่ให้หมา
อ๋อเป็นหัวคอกเดียววะที่นะ
แม่นค่ะลูกหัวคอกเดียว
สี่ตัวนี้เรายกที่ 32,000 กันบ่ไก่เราส่งให้เด้อครับให้ส่งขอเบอร์ไว้ก่อนมา
จ้า แม่ 0958753637ค่ะ
เพราะพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงไว้โทรหาเราที่นี่คันแยกได้แยกบ่
แยกด้วยกันนี่นะจ๊ะค่อยมาว่ากันไหม
คุยหลังไมค์ได้ครับได้แยกกันเด้อนะครับคันบ่ไก่เราส่งให้ห้อยสมบ้านเสือโรเสือใหญ่เนาะ
เจียวไงค่ะ
ตำบลบ้านเล่าครับ
หลายเจ้าแม่ลูกไป
ห้อยสมหมานะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะขายไม่รู้เจ้าหรือไป
อันนี้ไม่มีพัวด้วยครับนี่ แม่ ร่างแม่เดิมแม่คอกเหรอ
บักแดง
อ้าวมื้อนี้พ่อสมานได้ไอ้หนุ่มน้อยเบิ่งวันได้ล่ะคือมาที่รูปหล่อแท้ล่ะคือพ่อสมานได้มาสองหนุ่มแล้วนี่แหม
ครับ เอาไปมาสองมุมครับ
แสดงว่างัวพวกแม่นั่นพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงเบิดแล้วเนาะ
เนี่ยครับ
พ่อสมานสองหนุ่มนี่ว่าจังได๋พ่อ
สองมุมผมมาเดียว15,000นะครับ
ตกตัวละ 7,000
สองตัว เนี่ยครับ
กว่าบาท 7,500 เป็นบ้านๆหรือจังได๋พ่อ บ้านๆเนาะ
ครับ
ไอ้บักลานี่หางเขานี่คือหางเขาฝอยหางขาดซื่นบ่เนี่ย
บ่แม่น
หางเหี้ยนซื่อบ่
บ่ทางขาดหรอกครับบ่แม่นนั่น
คือบ่ยาว
บ่มันบ่ทันได้ยาวครับ
อ๋อ บักลานั้นหางนั้นอยู่ครับนะ
แม่นอยู่
75บักลานั้นเนื้อหนังโอเคเด้เนาะ
เนี่ยหนังครับแม่นอยู่ครับ
แต่บักลานี่ภาษี
ครับได้สี
เพื่อพี่น้องอยากเอาไว้ในคอกที่ได้ขอเบอร์พ่อสมานแล้ว ส่วนเบอร์พ่อสมาน ที่ได้ตามนี้ครับ 0972389252 แล้วก็ 0967573435
ครับ
ไปโทรหาพ่อสมานได้ครับ ว่าเบ็ดมื้อนี้ได้ เขานางบี้
ครับนางบี้ครับ
นางบี้มาหนึ่งตัวแล้วก็ข้างนั้นเป็นสาวใหญ่ที่นะ
สาวครับสาวไงทับแล้วล่ะ
นางบี้นี่ที่ผ่านจากตัวแล้วเนาะให้เบ็ด
ประมาณ3 ตัวครับ
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ ท้องตอนนี้เด้อ เนี่ย
บอครับบอท้องบอท้องแยกลูกครับแยกลูก
ท้อง อ๋อ130อยู่ดอกเนาะความสูงเนาะ
ได้อยู่ครับ
ห้อยแบนว่าเท่าไหร่
8,500ครับ
85ได้ครับเอาที่นี่นางเขาทั้งนั้นแดงๆนะ
นางเขาด้วย
ผสมจากเดือนแล้ว
ผสมได้ประมาณ4-5 เดือนแล้วครับ
อ๋อลูกตัวที่เท่าไหร่ครับลูกแรกเตี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรก4-5 เดือนผสมบ้านนะห้อยแบนเนาะ
ผสมบ้านครับ
อีหลานนี่สูงอยู่ครับ140ได้อยู่นะมองว่าได้ห้อยแบน
นั่น13ครับ
13แล้วครับเปิดแล้วครับต่อเหลาห้อยแบนเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
ต่อได้ครับ 0968920849ครับ
ห้อยแบนนมมะขาวได้ครับ ไม่ได้มีตัวนี้หรอกเนาะ
มันมีครับ
ขาปกติเนาะ
บอกปกติครับ
ขา
เขาพูดเหมือนกัน ยามาอันง่ายให้เขาพูดให้ทาง รู้เรื่องนั่นแหละว่านัดตัวไม่ได้ว่า มานี่ เขาเอาไปเห็นเสร็จก็เลยคิดได้
20,000 เมื่อเจ้าพัน
เขาโทรหาห้อยแบนด้วยครับนี่ ที่ลาตัวนี้ ผสมแล้วครับ
มาเนี่ยมาเรียกเอ็มด้วยเรียกหมาทุกคนเลยนะ